สาธุ ปีนี้ขอลูกสาวเยอะๆนะครับ
ได้สิ
ได้จริงๆเหรอครับ
ได้จริงๆสิครับ
ใครอะ
Siamnovas ครับ เราทำให้เกษตรกรคัดเพศวัวได้แห่งแรกของประเทศไทย
อ๋อ
ด้วยกระบวนการคัดเพศน้ำเชื้อโดยปฏิกิริยาไซโตท็อกซิกจากโมโนโคลนอลแอนติบอดีจำนวนอสุจิต่อ 1 โดสสูงถึง 20 ล้านตัว
เมืองนอกเขาก็ทำกัน แพง
ผลิตในไทยผสมได้ทั้งวัวนางและวัวสาว อัตราการผสมติดใกล้เคียงกับน้ำเชื้อปกติ ให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมากกว่า 6 เท่า ที่เป็นแบบนี้ได้ เพราะเราทุ่มเทให้กับงานวิจัยนี้มากว่า 15 ปี ก่อนหน้านั้นผมเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะเกษตรมช.ครับ ในวันนั้นการคัดเพศวัวเป็นเรื่องที่ทั้งโลกกำลังต้องการ การนำเข้าจากต่างประเทศก็มีต้นทุนสูง ผสมติดยาก แต่ถ้าดูจากเทคนิคและวิธีการแล้ว เราเชื่อว่าเราทำได้ครับ เราเลยเริ่มศึกษาลงมือทำครับ ล้มเหลวก็กลับมาสู้ใหม่ จนมันออกมาสำเร็จครับ สุดท้ายงานวิจัยของเราก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรชาวไทย แต่ความโชคดีของเราอีกอย่างก็คือ เรามีคนช่วยดูแลด้านธุรกิจครับ เขาเชื่อว่างานวิจัยของผมมันต่อยอดได้ ผมจึงเริ่มทำธุรกิจนี้ จนกลายเป็นผู้ผลิตน้ำเชื้อโคคัดเพศแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ในวงการนี้เขาตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าคนที่อายุมากแล้วเนี่ยน่าจะมาทำสตาร์ทอัพไหมนะครับ ผมเป็นเคสแรกเลยที่เป็นคนทำสตาร์ทอัพที่อายุมากที่สุด <laughs> ผมภูมิใจมากที่ได้สร้างโอกาสให้กับคนไทยได้ใช้ของที่มีคุณภาพ ได้เห็นพี่น้องเกษตรกรเติบโตไปพร้อมๆกับเราครับ สเต็ปทำให้ผมเชื่อว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข การทำธุรกิจไม่มีคำว่าสาย ขอคุณกล้าที่จะเริ่มต้น